เวลาที่อกุศลจิตเกิดจะมีเจตสิก7ประเภทนี้ไหมคะ มีค่ะขาดไม่ได้เลยขณะที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ โสตาปัตติมรรคของพระองค์ที่เกิด มีเจตสิก7ดวงนี้ไหมคะ มีขณะที่สกทาคามิมรรคจิตเกิดมีเจตสิก7ดวงไหมคะ อนาคามิมรรคจิตเกิดมีไหมคะ อรหัตมรรคจิตเกิดมีไหมคะ มีนี่ก็คือเป็นผู้ที่เข้าใจธรรมะจริงๆนะคะเพราะว่ามีเหตุผลแล้วก็เป็นคำตอบจากความเข้าใจของตัวเองไม่ใช่เพียงแต่จำจากหนังสือ
ที่ถามนี่คือภาษาเจตสิกสัญญาเจตสิกปัญญาเจตสิกและจิตรู้อารมณ์ต่างกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คำตอบก็ต้องบอกว่าผัสสะเจตสิกรู้อารมณ์อย่างไรแล้วก็จิตรู้อารมณ์อย่างไรสัญญารู้อารมณ์อย่างไร
หมายถึงโดยมีอะไรเป็นองค์ประกอบ
ไม่ได้ค่ะโดยลักษณะของสภาพนั้นๆอย่างผัสสะเจตสิกเนี่ยนะคะเป็นเจตสิกที่รู้อารมณ์โดยกระทบ
หรือเปล่า
แต่ไม่ใช่โดยรู้สึก มีหน้าที่กระทบ ขณะนี้ค่ะใครเห็นเพราะผัสสะเจตสิกกระทบรูปารมณ์ซึ่งขณะอื่นนะคะคนอื่นกำลังได้ยินเพราะฉะนั้นผัสสะเจตสิกของบุคคลนั้นก็กระทบเสียงเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าผัสสะเจตสิกเนี่ยค่ะจะกระทบอะไรจิตก็เกิดขึ้นพร้อมกับผัสสะนั้นรู้อารมณ์นั้น ผัสสะเป็นขันธ์อะไรคะ
ภาษาเป็นสังขารขันธ์
สังขารขันธ์
ค่ะ
จิตเป็นขันธ์อะไรคะ
จิตนี้จะเป็นวิญญาณขันธ์
วิญญาณขันธ์ค่ะ
ค่ะ
และสังขารธรรมได้แก่ปรมัตถ์อะไรคะ
จิตเจตสิกรูป
จิตเจตสิกรูปเว้นนิพพานนิพพานไม่ใช่ขันธ์เพราะว่าไม่เกิดดับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์คะต้องการทราบรายละเอียดของชีวิตจินเจตสิกกับมนสิการเจตสิกที่ยังค้างอยู่เจ้าค่ะ
ค่ะ ชีวิตตินเรียเจตสิกนะคะแปลหน่อยได้ไหมคะคุณสุภีคะชีวิตตินเรีย
ชีวิตตินริยะนะครับก็มาจากคำว่าชีวิตนะครับชีวิตะแปลว่าชีวิตนะครับ อินทริยะก็คือเป็นใหญ่ ชีวิตตินริยะเจตสิกก็แปลตามศัพท์ก็คือว่าเป็นใหญ่ในการให้มีชีวิตดำรงอยู่ให้สัมปยุตตธรรมก็คือจิตเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยมีชีวิตดำรงอยู่ทำกิจหน้าที่จนเสร็จครับ
ลองคิดดูถึงจิตนะคะ นามธรรมเมื่อกี้ที่รับประทานโอวัลตินนะคะก็ได้คุยกับบางท่านนะคะก็บอกนี่เห็นไหมไม่มีใครบอกได้เลยว่านี่เป็นโอวัลตินนี่เป็นครีมนั่นเป็นน้ำตาลรวมกันหมดแล้วก็แยกไม่ออกแต่นั่นเป็นรูปธรรม ยังมองเห็นยังชิมได้ใช่ไหมคะว่ามีรสอะไรบ้างแต่นามธรรมเนี่ยค่ะไม่มีรูปใดๆเจือปนเลยนะคะนามธรรมล้วนๆแต่ละอย่างเนี่ยมีลักษณะเฉพาะแต่ละอย่างจริงๆจิตก็เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏนะคะเจตสิกอื่นๆที่เกิดร่วมกันต่างทำหน้าที่ของตนไม่ก้าวก่ายกันเลยค่ะผัสสะเจตสิกจะไปทำหน้าที่ของเวทนาเจตสิกก็ไม่ได้ หรือว่าเจตนาจะไปทำหน้าที่ของชีวิตตินทริยะก็ไม่ได้ชั่วขณะเดียวที่แสนสั้นนะคะจะเร็วสักแค่ไหน เพราะว่าลองเปรียบเทียบค่ะรูปรูปหนึ่งมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะแต่กำลังเห็นและได้ยินเหมือนพร้อมกันแต่ตามความเป็นจริงที่ทรงแสดงนะคะมีจิตเกิดขั้นเกิน17ขณะ เพราะฉะนั้นความดับไปของรูปเนี่ยจะรวดเร็วสักแค่ไหน ยิ่งความดับไปของจิตเนี่ยจะรวดเร็วสักแค่ไหนแต่กระนั้นยังต้องอาศัยเจตสิก7ดวงซึ่งรวมทั้งชีวิตตินทริยะเจตสิกด้วย ซึ่งเป็นเจตสิกนะคะซึ่งเป็นใหญ่ในการที่จะให้สหชาตธรรมที่เกิดร่วมกันนะคะดำรงชีวิตอยู่ชั่วขณะที่แสนสั้นก่อนที่จะดับไปใครรู้นะคะอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกอย่างเนี่ยค่ะต้องมีปัจจัยแม้แต่ชีวิตตินทริยะเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดกับจิตทุกขณะ ที่จะเกื้อกูลทำให้สภาพของจิตเป็นสภาพที่ดำรงอยู่ชั่วขณะที่แสนสั้น และความจริงชีวิตตินทริยะนี่มีสองอย่างนะคะคือรูปที่เป็นชีวิตตินทริยะก็มีนามที่เป็นชีวิตตินทริยะก็ได้แก่ชีวิตตินทริยะเจตสิกเพราะฉะนั้นเจตสิกเนี่ยจะไปเกิดกับรูปไม่ได้เวลาพูดถึงชีวิตตินทริยะที่เป็นนามธรรมคือชีวิตตินทริยะเจตสิกเวลาพูดถึงรูปนะคะชีวิตตินทริยะนั่นก็เป็นชีวิตรูป เป็นรูปซึ่งเกิดเพราะกรรมเป็นปัจจัย ที่ตัวเนี่ยค่ะมีอากาศธาตุแทรกขั้นละเอียดยิบ จริงไหมคะ พร้อมที่จะแตกสลายให้ละเอียดยังไงก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีอากาศธาตุแทรกขั้นอยู่ระหว่างกลุ่มของรูปนะคะซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่ากลาปะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะคะจะมีรูปเล็กมากเลยนะคะรวมกัน อย่างน้อยที่สุด8รูปคือมหาภูตรูปสี่นี่ขาดไม่ได้เลยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมีอยู่ที่ใดต้องมีสี สิ่งที่สามารถปรากฏทางตานะคะมีกลิ่น มีรสมีโอชาอีก4รูปรวมอยู่ด้วยสำหรับรูป4รูปเนี่ยค่ะแม้ว่าจะเกิดรวมกันก็จริงนะคะแต่อาศัยเกิดกับมหาภูตรูป4แม้รูป8รูปเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันแต่แม้กระนั้นรูปที่เป็นใหญ่เป็นประธานก็เป็น4รูปและรูปที่อาศัยเกิดกับรูปที่เป็นมหาภูตรูปนะคะก็มี4รูปปนกันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นรูปใดๆก็ตามซึ่งไม่ใช่มหาภูตรูปอาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้นเป็นไปนะคะรูปนั้นชื่อว่าอุปาทายรูป ดีที่เราจะได้ทราบความหมายในภาษาบาลีกำกับไปด้วยไม่ต้องไปเปิดพจนานุกรมทีหลังนะคะเชิญคุณสุพีค่ะ
ครับคำว่าอุปาทายรูปนะครับ คำว่าอุปาทายรูปก็แยกออกมาเป็นอุปะบวกกับอาทายะนะครับอาทายะแปลว่าอาศัย อุปะแปลว่าเข้าไปหมายถึงเข้าไปอาศัย รูปที่เข้าไปอาศัยรูปอื่นอยู่นะครับ รูปที่เข้าไปอาศัยรูปอื่น คนอื่นไม่ได้อาศัยรูปนี้แต่รูปนี้อาศัยรูปอื่นเรียกว่าอุปาทายรูปครับ
จะเห็นความต่างของการที่เราจะศึกษาเองอ่านเองเปิดพจนานุกรมเองนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้แต่ถ้าเราเข้าใจเนื้อหาสาระอรรถะและก็สภาพธรรมะและเราก็มีภาษาบาลีกำกับให้ชัดเจนอีกนะคะว่าคำนั้นหมายความว่ายังไงก็จะได้ความรู้ทั้งสองอย่าง ก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนรุ่นนี้ค่ะที่จะได้ศึกษาทั้งพระธรรมด้วยแล้วก็ความหมายในภาษาบาลีที่ถูกต้องด้วยไม่คิดแปลเอาเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับชีวิตรูปนี่ค่ะมีเป็นรูปที่เกิดจากกรรมนะคะกลุ่มของกลาปะซึ่งเกิดจากกรรมเนี่ยจะมีรูป8รูปคือธาตุดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชาแล้วยังต้องมีชีวิตรูปซึ่งเป็นรูปที่เกิดเพราะกรรมรวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยทำให้กลาปนี้เนี่ยนะคะต่างจากกลุ่มอื่น ซึ่ง ไม่ได้เกิดเพราะกรรมเช่นรูปที่เกิดเพราะอุตุอาหารเป็นต้นนะคะจะไม่มีชีวิตรูปเลยแต่ชีวิตรูปซึ่งซึมซาบอยู่ทั่วตัวเพราะว่าหลายกลาปเนี่ยนะคะมีทั้งภาวะมีทั้งตาหูจมูกลิ้นกายพวกนี้ค่ะจะเป็นรูปที่ทรงชีวิตทำให้รูปนั้นดำรงอยู่จนถึงขณะที่ดับไปเป็นลักษณะของรูปซึ่งต่างกับรูปซึ่งไม่มีชีวิตรูปรวมอยู่ด้วย เวลาเห็นตุ๊กตาหรือหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยเหมือนคนไหมฮะ แต่ไม่มีชีวิตรูป แต่ถ้ากลาปที่เกิดจากกรรมเนี่ยค่ะทำให้รูปนั้นเป็นรูปที่ทรงชีวิตระหว่างที่กลาปนั้นยังไม่ดับนะคะก็เป็นรูปที่ต่างจากกลาปอื่นๆนี่คือความหมายของชีวิตตินทริยะ นามแล้วก็เลยต่อไปถึงเรื่องรูปให้ด้วยนิดหน่อยนะคะว่าไม่ใช่มีแต่เฉพาะเจตสิกยังมีชีวิตรูปด้วย นี่ก็เหมือนกับเป็นความละเอียดลึกล้ำซ่อนเร้นของสภาพธรรมะนะคะซึ่งเปิดเผยได้โดยการตรัสรู้ ยังมีเจตสิกอะไรอีกไหมคะ มนสิการะเจตสิกเพราะว่าเจตสิก7ดวงซึ่งต้องเกิดกับจิตทุกประเภทคือผัสสะเจตสิกเวทนาเจตสิกสัญญาเจตสิกเจตนาเจตสิกเอกคตาเจตสิกชีวิตตินทริยะเจตสิกมนสิการะเจตสิกมนสิการะเจตสิกนี่ค่ะเป็นสภาพที่ใส่ใจในอารมณ์ เคยเห็นคนละเอียดละเอียดไหมคะ กับคนหยาบๆความใส่ใจนี่จะเหมือนกันไหมคะ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าความสนใจก็ได้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยนะคะเราไม่สนใจเลยเห็นแล้วผ่านไปเลยแต่ถ้ามีความสนใจเนี่ยจะมีความใส่ใจในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นมนสิการะเจตสิกก็เป็นสภาพที่ใส่ใจในอารมณ์ที่ปรากฏ วิชาการทั้งหลายเนี่ยนะคะที่ไม่ใช่เกิดเพราะกุศลจิตแต่เป็นความสามารถต่างๆทางโลกทางวิทยาศาสตร์ก็เพราะมนสิการะเจตสิกใส่ใจในอารมณ์ตรึกนึกถึงและก็มีความสนใจค้นคว้าที่จะรู้ในลักษณะนั้น ซึ่งเจตสิกพวกนี้นะคะ ถ้าไม่พูดถึงชื่อแต่เราสามารถที่จะรู้ได้ใช่ไหมคะว่าเราสนใจอะไร เราไม่สนใจอะไร นั่นเป็นเพียงสิ่งที่สามารถจะปรากฏแต่ที่ไม่ปรากฏคือความรวดเร็วของจิตซึ่งแม้ว่าจะมีเจตสิกเหล่านี้ เกิดร่วมด้วยก็จริงนะคะแต่ก็สั้นและก็ผ่านไปเร็วมากแต่ถ้ามีสภาพ dhammarak ใดซึ่งทำให้จิตเจตสิกใส่ใจสนใจบ่อยๆเราก็สามารถที่จะเห็นความสนใจความใส่ใจ ในขณะนั้นได้ ขนมเนี่ยมีสูตรไหมคะ กับข้าวก็มีสูตรและทุกคนทำออกมาได้เหมือนกันไหมคะ สูตรเดียวกันอยู่ที่ความใส่ใจหรือเปล่า ในการที่จะดู แม้แต่เกลือจะมากจะน้อยไปนิดหน่อยไฟจะแรงไปมากน้อยนิดหน่อยพวกนี้ก็เป็นเรื่องของความใส่ใจ แต่จริงๆแล้วก็เป็นเจตสิกที่ใส่ใจในอารมณ์ทุกขณะที่จิตเกิดนะคะเพราะว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ของจิตแต่ว่าเป็นหน้าที่ของมนสิการะเจตสิก ขณะนี้มนสิการะเจตสิกเกิดหรือเปล่าคะ เกิดค่ะไม่มีสักขณะเดียวที่จิตเกิดแล้วจะไม่มีเจตสิก7ดวงนี้เกิดร่วมด้วยจึงชื่อว่าสัพพจิตตะสาธารณะเจตสิก หมายความว่าเจตสิก7ดวงนี้สาธารณะกับจิตทุกประเภท สัพพจิตตะสาธารณะเจตสิกคือเกิดกับจิตทุกชนิด